สวัสดีครับพบกับผมลูกซ่าทีวีนะครับเกม Clash of Clans นะครับ part ที่2นะครับ ในที่สุดครับก็ได้ ตัว เดี๋ยว2แล้วดีใจดีใจ นี่ครับนี่ <coughs> โอ้ยได้มาแล้วได้มาแล้วได้เหมือนคนอื่นสักทีเดี๋ยว2ต่อไปผมก็เอา Archer ได้แหละ <laughs> ผมค่อยๆเรียงตัวไปแล้วก็ถ้า ผมไม่เอากอบลินอ่ะกอบลินมันกาก <laughs> เดี๋ยวเอากอบลินก็ได้แล้วก็ อัปเกรด Laboratory แล้วก็อัพ Giant แล้วก็อะไรไม่รู้เนี่ย air bomber หรือเปล่า นะครับ วันนี้จะมาตีคนกันเลยดีกว่า นะ เดี๋ยวเรามาตีคนกันเลยดีกว่านะครับดูซื้ออ้าว อะไรกัน แบบห่วยแตกว่ะ <laughs> โอเค ไว้กันเลยดีกว่าครับ อุ้ย 6,000 เลยเหรอ ครับ ไปเลย มีช่องโหว่ครับง่ายครับมีช่องโหว่อย่างเงี้ย ไปที่ลับๆก็ได้ อ้าวเหลืออีก5ตัวไปเลยลูก เหลืออีก5ตัว โอเค เงี้ยวอ้าวเฮ้ย โอ้โหได้ 3,000 ครับโอเค ก็เดี๋ยวเรามากันต่อนะครับ เขา40เลยเหรอ โอเค นะครับ ก็มากันต่อนะ ก็จะเห็นได้ว่า Barbarian ใช้ elixir ค่อนข้างที่จะโอเคนิดนึง นี่แต่ว่าตัวก็ดีนิดนึง <laughs> ไปหมดเลย ผมเน้น Archer แล้วก็ Barbarian นะครับ <laughs> เอาหนึ่งตัวพอ <laughs> โอเค แล้วหลังจากตีแล้ว เดี๋ยวผมก็ไป request กันต่อนะครับ ก็รอเขาส่งมานะครับ ส่งไม่ส่งไม่เป็นไร ผมไม่เน้นอยู่แล้ว <laughs> แล้วตังค์ที่ได้จะไปทำอะไร ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ
เก็บไว้ดิ เก็บไว้เอาไปทำ up town hall เลย
ใช่ อีกประมาณแสนนะครับ 117,000นะครับทุย115,000เอ้ย116,000ดินะครับ อีกแสนบาท <laughs> ทำไมมันต้องการเยอะอย่างนี้วะ นี่เดี๋ยวผมก็จะอัพ Archer ครับ ก็เอาไปทีละตัวนะครับ รหัสผมก็เทพแล้วครับอ้าว พ่อว่างั้นเหรอวะ <laughs> โอเค อ้าวส่งเฉย <laughs> โอ้โห ผม request ทีมันส่งเลยว่ะ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู หาน้องผมนะครับ ดูดิ เทพสุดแล้วเนี่ย มีสิบเอ้ย เทพคนที่สองดิแล้วก็เอลิซาแม่งโคตรเก่งอ่ะ นี่นะครับ
ไอเคนเพื่อนผมเอง
แล้วคุณกำลังอัพอะไรอ่ะ
ใจแอน
อ๋อ
กำลังอัพเป็นเลเวล3
โอ้โห เลขสวยมากๆเลยครับ998
โดนคนตีตอนแรก1,000 กว่าโดนคนตี
ฮะ โดนผมตีเหรอ
โดนคนอื่นตี
อ๋อ โดนคนอื่นตี นะครับ ก็ ดูดิ แม่งเอาส่วนผสมแม่งออกไปข้างนอกหมดเลย <laughs> เพื่อป้องกันทาหอ <laughs> ผมว่า ถ้าตีหมดนี่ ตีหมดนี่นะ เดี๋ยวนะ ผมว่ามีได้50%นะครับ ก่อนถึงทาฮอนะครับ แต่ถ้าตีตรงเนี้ย ก็มีสิทธิ์ถึงอยู่นะครับประมาณนี้
แล้วใครเขาจะไปรอดล่ะเนี่ย
อ๋อ
mortar ตั้ง2 อันใครเขารอดมั่ง
ครับ เดี๋ยวผมเอาไปทำบ้าง
Wizard Tower 1 อันคอยป้องกันแถวนี้
เดี๋ยวผมเอาไปทำบ้าง
มี cannon นี่
เดี๋ยวผมเอาไปทำบ้าง
ส่วนฝั่งซ้ายก็จะมี mortar แล้วก็ Archer Tower แล้วก็ cannon
โอเค
ฝั่งล่าง
ถ้าใครอยากให้ผมเล่นต่อนะครับ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวแป๊บนึงก่อนที่จะจบก็ขออัพวอลก่อน <laughs> เดี๋ยวมีคนหาว่าผมกาก เอาไปเลย ตังมี เอาเป็นเลเวล2อันนี้ด้วย โอเค
เพื่อ
จะได้อึดขึ้นเนี่ยเผื่อมีคนมาตีตรงเนี้ย ผมว่าส่วนใหญ่เขาจะมาตีตรงนี้นะ <laughs> ชิบหายแล้วจะทำไงอ่ะ เดี๋ยวเอาไปปรับปรุงนะครับถ้าใคร ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ แบบอีกแล้ว โอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบายพอแล้ว